สวัสดีทุกคน วันนี้จะมาประชาสัมพันธ์เรื่องสำคัญที่จะมาเร็วๆนี้ ช่องTNekoZของเราได้ไปออกบูธขายของที่งาน AniEx ด้วยล่ะ
จะขายรองเท้าบูทเหรอ
ในวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคมนี้ทางเราจะออกบูธขายของที่ Westgate Hall ชั้น 4 นะ Central Westgate ตำแหน่งบูธก็จะอยู่ I01 ตามรูปด้านล่างนี้เลยนะ ซึ่งเราจะไปกันเป็นแก๊งกับแก๊งการ์ตูนเบอร์สุดโด่งดังเลยเว้ย ซึ่งพวกเขาก็จะมาออกบูธขายของอยู่ข้างๆเราแหละ
แล้วนี้จะมีใครซื้อของเราไหมเนี่ย
ก็ขอความกรุณาทุกท่านโปรดอุดหนุนช่องเล็กๆอย่างเราด้วยเถิด
ถ้าใส่ชุดเบสขายยอดขายก็คงขึ้นแหละ
ส่วนสินค้าที่นำมาก็จะมีพวงกุญแจลายอารูป้าและ Thippu อยู่ในแก้วสุดน่ารัก
ถึงฉันจะกลายเป็นเครื่องดื่มแต่ก็ยังคงน่าอร่อยอยู่เหมือนเดิม
พวงกุญแจมันกินไม่ได้เฟ้ย แล้วก็ยังมีสติกเกอร์4แบบและโปสการ์ดให้สะสมกันด้วยนะ ของมีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยนะทุกคน
ก็ไม่เป็นไรไว้เดี๋ยวเจองานหน้าก็ได้
ก็ไม่รู้สินะ อาจจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายก็ได้
อย่าพูดเป็นลางสิ
ยังไงก็แล้วแต่ออกบูธครั้งแรกก็แค่อยากพบปะประชาชนแฟนคลับและผู้คนให้มากขึ้น ได้มาร่วมสนุกกับทุกคน แล้วเจอกันในวันงานนะ
เย้
รัก Thippu สามารถสนับสนุนเพื่อที่จะให้มีเงินกินข้าวอย่างมีความสุขในทุกๆวันได้ โดยการ donate ใน TipMe ซึ่งจะแปะลิงก์ใต้ description นี้นะฮะ หรือจะสนับสนุนด้วยการ Super Chat ใน YouTube Thippu จะตอบคอมเมนต์ให้ทุก Super Chat ที่ส่งมาเลยนะฮะ และสุดท้ายสามารถสนับสนุนโดยการเป็นสมาชิกช่องได้ด้วย จะได้สิทธิพิเศษตามระดับที่ท่านสมัครไว้เลยนะฮะ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุก support ที่มีให้กันนะครับ